ดี FC ทุกท่านจ้า วันนี้เป็นวันที่ 15 เดือนกรกฎาคม 2568 จ้ะ น้องสตางค์ก็จะมารีวิวรถที่เข้าใหม่ให้ดูจ้าว่ามีรถอะไรบ้างเนาะ วันนี้ก็มีเวฟ125เข้าใหม่จ้ะ คันนี้สตาร์ทติดขี่ได้ ราคาอยู่ที่ 7,500 บาทต่อรองได้จ้ะ คันนี้เนาะสตาร์ทติดเครื่องไม่ดัง แต่ว่าจะมีควันจางๆเด้อ อันนี้สตางค์บอกก่อนเลยจ้ะ คันนี้เข้าใหม่จ้ะเพิ่งเข้ามาวันนี้สดๆร้อนๆเลยจ้ะ ให้ดูรอบข้างเนาะ นี่จ้ะ รถสภาพก็เดิมอยู่บังลมจะเป็นตอนนี้เนาะเขาทำสีมา มันจะเป็นสีดำบังลมตรงนี้ ยังไม่ได้เอาใส่เลยเพราะว่าตอนเอารถมากลัวมันจะหักก็เลยต้องถอดออกเนาะ นี่แหละจ้ะ รถเดิมๆอยู่เด้อ ใครหาเวฟ125ใครถามหารถสตาร์ทติดแต่ว่าควัน มีควันจางๆจ้า นี่ราคาอยู่ที่ 7,500 บาท ไม่มีเล่มต่อรองได้จ้ะ แล้วก็มีเวฟ100ยูบ็อกคันนี้เนาะสตางค์จำไม่ได้ว่าได้เอาลงในคลิปหรือยัง คันนี้จะเป็นล้อแม็กจ้ะ หน้าหลังเลยล้อแม็กเวฟ100ยูบ็อกสตาร์ทติดขี่ได้เหมือนกันจ้ะคันนี้ ราคาอยู่ที่ 6,000 บาทจ้ะยกคันเนาะ หรือจะแยกก็ได้จ้ะ คันนี้เด้อเวฟ100ยูบ็อกให้ดูคร่าวๆเนาะ ข้างหน้ามีตำหนิตรงนี้แหละจ้ะ เรือนไม้ไฟตานี่แหละที่มันแตก อันนี้ก็จะตามสภาพนะก็จะมีควันบ้างเล็กน้อยเด้อเวฟยูบ็อกนี่ นี่แหละจ้ะ พวกอย่างอื่นก็พอมีเหลือบ้างเนาะฟีโน่ก็ยังเหลืออยู่จ้ะ ก็จะมีเทน่าคันนี้เดิมๆเลยเข้าใหม่ เข้าวันนี้เอง คันนี้อยู่ที่ 3,900 บาทจ้ะ เดิมมากเลย จะยกแยกได้หมด เป็นเทน่า5เกียร์ ไม่มีเล่มจ้ะ คันนี้ ตามสภาพ อย่างอื่นก็พอเหลืออยู่จ้ะ คร่าวๆแล้วสตังก็มีใครถามหารถไถนาเนาะ ตัวนี้เป็นเครื่องรถไถนายันมาสิงห์พยองเครื่อง 18 แรงจ้ะ ใช้งานได้ปกติเด้อ แฟนตังสตาร์ทเครื่องติดดีอยู่จ้ะตัวนี้สำหรับใครหาไปใส่อีแตนเนาะ โอเคเลยจ้ะ ราคาก็ไม่แพงเด้ออยู่ที่ 13,000 บาทต่อรองได้จ้ะ เครื่องยันมาเจ้าพลังเครื่องเดิมอยู่จ้ะนี่สภาพเครื่องเนาะเดิมอยู่ เดี๋ยวสตังค์ให้ดูเลย ให้ดูสภาพเครื่องก่อน เครื่องเดิมอยู่จ้ะนี่ เดิมๆเลย นี่จ้ะข้างหน้า เครื่องตัวใหญ่ไปใส่อีแตนแรงมากเลยจ้ะ อันนี้18แรงเนาะ ต่อรองได้จ้ะ รถขอข้าว ประมาณนี้แหละ เวฟก็เหลืออยู่ เวฟ100สีแดงก็เหลืออยู่เด้อ คันนี้เหลืออยู่จ้ะ โนวาก็เหลือจ้ะ ส่วนใครถามหาเนาะว่า LS เป็นยังไงบ้าง ลูกค้าโทรมาหาเยอะมากเลย LS คันนี้ก็คือตอนนี้ติดมัดจำแล้วเด้อ สถานะคือติดมัดจำแล้วจ้า หลุดมัดจำหรือยังไงเนาะ สตางค์แจ้งอีกรอบจ้ะ ถ้าได้เข้ามาใหม่เดี๋ยวรีวิวให้เลยจ้ะ อันนี้ก็มีเนาะ ยกแยกได้เหมือนเดิมจ้ะ นี่จ้ะ ก็ยังพอมีอยู่เนาะ บางคนถามว่ามีอะไรรถกระบะไหม มีอยู่เด้อนี่ เครื่องอิซูซุมังกรทองนี่ เครื่องเกียร์ เครื่องสตาร์ทติดใช้งานได้เนาะ เครื่องนี้ก็อยู่ที่ 22,000 บาท ได้เครื่องแล้วก็ได้เกียร์ได้เล่มไปด้วยจ้ะ มีอยู่ นี่ เครื่องนิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงก็มีจ้ะ ราคาอยู่ที่ 22,000 บาทเหมือนกันเด้อ มีอยู่เครื่องรถกระบะ เครื่องรถเก๋งก็พอมีอยู่จ้ะ ใครอยากได้เนาะ โทรหาสตางค์ได้เลย เดี๋ยวจะพาไปดูอีก สตางค์ก็ถอดขายอยู่เด้อ ใครอยากได้ไดสตาร์ทหรือว่าไดอะไรเนาะ อันนี้ก็คือสามารถฝั่งนี้ก็คือถอดแยกอะไรขายได้จ้ะ จะเอาเครื่องเอาเกียร์ก็ได้นี่ อันนี้สตางค์แยกขายอยู่ เครื่องรถกระบะ เครื่องรถเก๋ง เครื่องรถเอล เครื่องรถหกล้อก็มีอยู่จ้ะนี่ สตางค์ก็ถอดแยกอยู่เด้อ ใครอยากได้โทรหาได้จ้ะ ร้านสตางค์เนาะ ตั้งอยู่ที่บ้านนาด่าน ตำบลนาด่าน อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภูจ้ะ เบอร์โทรศัพท์ 0885324575 จ้ะ สตางค์ไม่ได้ขายอย่างเดียวเด้อ รับซื้อด้วย แถวอุดรหนองบัวหนองคาย เมืองเลยแบบนี้น่ะ จะขายรถกระบะ รถเก๋ง รถหกล้อ รถไถนา รถอีแตนแบบนี้น่ะ โทรหาสตางค์ได้เลยจ้ะ สตางค์ไปซื้อถึงหน้าบ้านเลยจ้ะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้จ้า ขอบคุณจ้า